วันนี้เราจะมาเล่นเกมคุณยายแกนนี่กันใช่ไหม
ใช่
โอเคไปไปดูกันว้าตัวอะไร
พ่อตัวอะไร
ไปดูกันครับ มันเป็นเกมอะไร
เกมคุณยายเกนนี่ภาคสาม
เกมผีเหรอ
ใช่
ไม่น่ากลัวหรอก ใช่ไหม
โอ้ย
วู้
ที่หนึ่ง ที่หนึ่งจะระแวงอะไรบอกว่าไม่กลัวผีไง
เป็นไงเปิดได้แล้ว
เออ
อ่าแล้วก็เดิน
นี่มาทางนี้มาทางนี้
ใจเย็น คนเฝ้าขุมทรัพย์ไม่เฉยไม่ใช่ผีมาดีดี มันก็บอกว่าคุณไปทางนี้นะเออ เออคุณแค่บอกไปทางนี้ มันหลงทาง เอออะไรอ่ะคุณตัวอะไรเนี่ย
มาทางนี้
เออ
คุณยน คุณยนบอกคุณยายกันนี่
ไปแล้วก็
นี่ไปทางนี้ไปทางนี้
โอเคแล้วก็ไปเปิดประตูเข้าไป
ใช่ไหม
เอ้ยครับมาซื้อของครับผม
ไม่ใช่
อ๋อ ไม่มีคนอยู่
เฮ้ยจับ
อ้าว มึงจะให้กูออกหรือไม่ออกเนี่ย
อย่าเพิ่งเฮ้ยห้ามออกไปนะห้ามออกไป
จะออกไงพอจะออกอะมันมีอะไรอะ
ออกไม่ผีเลย
ไม่มี มึงกลัวไงกลัวก็ไปก็ไม่ได้กลัว
Wow.
มาแล้วมา กูตายเลย ตาย หัวใจจะวายกู กลัวไงกลัวก็ไปก็ไม่ได้กลัว